เปิดถอดเสื้อออกให้เบิ้งเสือสองแสงแก้วดูหันหลังมาดูอ่ะหันหลังมาดู โอ้นี่ละเสือไหนหันหลังมาเบิ้งดู อันนี้นักกีฬาอย่างเนี่ย โอ้เอาลงมาทีนี้ไปได้ไปได้ไปเล่นไปเล่นไปเล่นมันเนี่ย เอาไปนี่ละเสือมาเร็วมาเร็ว มาเอามาเอาเสื้อมา เออ นาเดียก็แสงแก้วเลยนะหันหลังมาที่นาเดีย
คอลูกทุ่งเลยนะฮะช่วงนี้นะฮะ
โอ้โห ไปขึ้นไป
เต็มที่เลยครับ โยกย้ายกันไปเรื่อยๆฮะยังไงก็อย่าลืมนะครับ นึกถึงร้าน
มาเร็วๆลงมาเร็วๆ
ที่สวนส้มมหาชัยฮะ สอบถามได้กับเบอร์โทรศัพท์ 0851871093
เดี๋ยวบ่ อย่าสั้นอย่าดึงกันนะสั้นมันสิหักมันสิขาหักมันสิแขนหัก
สิ่งที่คุณสรรหามาที่
อุ้ยนาเดียไม่ตกใจเหรอลูก
นาเดียลูก
นาเดียไม่ตกใจเหรอ
ว้าวจะบอกผมเอ็ด
มาลงมา ไม่จับไม่จับลูกไม่จับลงมาค่ะของใครของมัน